กำลังวาง Spanish
Sí.
¿Qué pasa, amigo?
Ujú.
อะไร
What's up, my friend? แต่ที่ส่งไปเรียนได้เรียนมั้งปะเนี่ย ไม่รู้จัก
Algunos sí, yo a buscar tres o cuatro hoteles que estaban en la lista.
Qué pasa ได้ไง amigo อะ amigo แปลว่าอะไรเพื่อน
Será.
Say something in Spanish.
¿Qué pasa?
ไม่ได้ มาพูดมาสักคำคุณไปเรียนมาเป็นปีแล้วคุณให้ผมคำหนึ่งไม่ได้เป็นไปไม่ได้
Sí.
Any word
Any word I want.
in Spanish, yeah.
20.
Veinte.
20.
What แปลว่าอะไรคะ
20. It says 20. It's the number 20.
อ๋อ 20โอเคเนี่ยโอเคได้หนึ่ง
Uno.
Uno too easy.
One.
Hambre, hambre.
Me.
No.
You. Talk to me. I think so.
No.
Talk.
Hungry. Vamos a comer.
Let's go. Let's go.
Let's go eat. คุณผมตกใจแล้วสรุปคุณไปเรียนกันจริงแล้วเปล่าเนี่ยทำไมพูดไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้เรียนสเปนวันนี้ไม่ได้เรียนสเปนวันนี้
มา นี่คึกขึ้นมาเลย
ได้เลย
ควายตายเลย จะถามก่อนรู้ไหมว่าตอนที่เราเกิดมาคนเขามาดีใจด้วยนะมีลูกแล้วเรารู้ไหมคะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างอะคะ
หืม
ทองเหรอ
รู้หรือเดาคะ
Toy?
Toys ก็มีของเล่นก็มีแล้วมีอะไรอีกคะที่ได้มา นี่ก็ทองอย่างเดียวเลยทองทองมีอะไรอีกคิดนอกเหนือจากทองที่ซิคิดว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างคะ
Money?
มันนี่มีไหม
ไม่ค่อยมี
เสื้อผ้ามี แต่ที่เจ๋งที่สุดที่เราได้มาก็คือ โอ้ yes
โอเค เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการนับทองกัน เพราะว่าเราเนี่ยไปขนของมาจากที่คอนโด ผมมารู้นะว่าคุณน่ะชอบทอง คุณชอบทองใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรคุณถึงชอบทอง
ชอบ
Because I like shiny.
ชอบ shiny เหรอ
I like shiny gold. Yeah.
Silver กับ gold ชอบอันไหนมากกว่าคะ
I like gold.
ทองกับเงินสองอันเลยเหรอคะ
I like silver the most than gold.
โอ้ยมีใครตื่นเต้นบ้าง ห้ามแอบมองนะ อ้าวลืมตาได้
โอเค นี่ เดี๋ยวเราเอาออกมาให้หมดเลย เราออกมาให้หมดเลย เนี่ยคุณดูสิ สีน้ำเงินอันนี้ก็คือให้มิก้าแน่นอน
How about the pink one?
Pink one for you เมียเขียนไว้ว่า 1 บาท นี่1 บาทนี่เท่ากับเท่าไหร่เราต้องทำการ search นะโอ้ยนี่ทองเยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้โหมี money มาอีก
Daddy, can you open this?
นี่เขาเขียนว่าอะไร
Baby girl.
โอเค 1 บาทเหมือนกันเมีย1 บาทนี่เยอะมากเลย นะ
Who's that for?
For all of you
Me?
ทั้งคู่ทั้งคู่ด้วยกัน
โอ้โหเน่เน่ส่งอาเจเวอร์
นี่คือ อันนี้คือต้มหูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ข้อมือข้อเท้าค่ะ ข้อเท้าเด็กอะค่ะ ต้มหูก็มาแต่พ่อ
อ๋อ
ข้อเท้าเด็ก
แต่อันนี้ใส่ไม่ได้แล้ว นี่ใคร
โอ้ เส้นใหญ่เล
I want that.
ยเฮ้ยแป๊บนึง
โอ้โหเบาๆเบาๆครับเบา
ใจเย็นๆเอาวางไว้วางไว้ เอามาวางไว้ตรงนี้มีพระด้วยมีพระด้วย แล้วก็นี่
ๆมัน ใช้ได้ปะเนี่ย
มีทองอันนี้น่าจะครึ่งบาท ก็พอได้อยู่
อุ๊ยคุณเอาผ้าวางที่พื้นไม่ได้
What's this?
นี่เก็บไว้ ก่อน
What is in here?
You can open it.
Mia, to me. Mia, that one's for you.
พวกอย่างเงี้ยเราจะเอามาชั่งน้ำหนัก พวกอย่างเงี้ยเรารู้น้ำหนักเขาแหละเขามีเขียนอยู่
แล้วคือไงเรา
นี่ไงเราเอารวมมาตรงนี้รวมไว้ตรงนี้
เอารวมแล้วเดี๋ยวมันจะงงแล้วป่ะ
ไม่งงนี่เขาไว้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย โอ้ยอย่าเพิ่งเกะหยิบนี่ก็ทองนี่นะบางทีเราดูเส้นใหญ่ๆ แต่ว่าน้ำหนักมันไม่เยอะเพราะว่ามันตีโป่ง
I saw here. Mommy, it's a small one.
แต่บางอันน่ะเล็กๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าหนักเท่ากับอันนี้
Mommy, this is Mommy.
จ๋าจ๋า
คุณเป็นเซียนทองเหรอ
อุ้ย มีคนให้ทองอย่างเงี้ยมาด้วยอ่ะ
เบี้ย
Mommy มี
จริง
ใช่
ทองอยู่ข้างในนี้
เหรอ
Mommy.
อันนี้พี่เจมมาให้มาลูกคุณเจมมาให้เด็กๆมาน่ารักมาก
อุ๊ยอันนี้คือ นี่ได้
แงะออกมา
คนละ บาท
It is only me.
คนละบาท อ่ะเดี๋ยวเราไปวาง
เยอะนะนั่นนะบาท
เยอะนะเยอะนะ
อันนี้ดูเหมือนใหญ่ใช่
How many baht is this?
ไหม อันนี้ 0.2 กรัม
How many baht?
No 1 บาทนี่ได้กี่หมื่น
ทองรูปพรรณ1 บาทราคา
Can you touch now?
1 บาทเหรอ
53,350 บาท
ใช่ 53,000และดูซิว่าปี
ใช่
2019 เท่าไหร่ เพราะเขาให้เราตอน 2019 ตอนนั้นราคาทองคำแท่งอยู่ที่ 19,400 บาท
Mommy, look.
นี่ขึ้น กว่า
Mommy, I'll put it in now.
บิต คอยน์ปะเนี่ย
Bye. Mommy, I'll put it in now.
ว้าวแต่มันก็ไม่แน่นอนหรือมันจะขึ้นเรื่อยๆป่ะ
นี่ ทองส่วนใหญ่ก็ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า มันมีคนเขาเรียกอะไรเหมื
Predict เหรอ
อน predict อะ
ว่า
คาดเกณฑ์ว่าอาจจะลง
งั้นรีบไปขายก่อน
ขายเลย
ว้าวมีอันนี้หนักนะเนี่ยอีก 1บาทแล้วเนี่ย
ไหนขอลองจับ
1 บาทแน่ๆจับรู้เลย
100,000ละเยอะมาก
100,000 100,000 100,000
รู้เหรอว่า100,000คือแค่ไหนอ่ะ
โอ้นะยิ้มน้ำมันเลยเนี่ย
พี่ขวัญ มีอะไร100,000
พี่ขวัญบอกว่า100,000นี่คืออล็อตเลยเหรอคะ นี่มีอย่างนี้มาด้วยจ้ะ
เดี๋ยวดีอะคิดว่าดีจะเก็บไว้ให้
แต่อย่างเงี้ย เราชั่งไม่ได้เพราะว่ามีเชือกมี อะไรด้วยไม่
Daddy, what should we use?
อ้าวแล้วอย่างนี้คือเขาเขียนมาบอกว่า
สามารถบอก
ไม่รับซื้อคืน
เราก็ไปร้านอื่นเนี่ยเหรอ
เราก็ไปร้านอื่นได้ไง
เฮ้ย อันนี้ไม่เขียนว่ะ ไม่ได้บอกว่าไม่รับซื้อคืน
Yes, yes, yes.
อ้าวว้าว
เวท
Yes
อ้าว yes เลย yes เลยจะขายแล้ว นี่เสียโชว์กำไรให้ดูหน่อยดิ
ไหนคิด ไหน
เย้โห
เฮ้ย
ยังเสียเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใส่ทองด้วยนะขี่ฮาร์เลย์เลยนะมิก้า
Wait. Wait, Mommy, it makes all mine.
นี่อันเนี้ยเราแยกเลย
อันนี้อะไรนี่อะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันคือ 0.2 กรัม 1 บาทเท่ากับกี่กรัม ทอง 1 บาทมีน้ำหนัก 15.16 กรัม อันนี้ครึ่งบาท 0.5 ครึ่งบาท เดี๋ยวเรามานับอันที่มันเรารู้ไหมว่าอันเนี้ยกี่บาท
อยู่ อ๋อมันเขียนไว้เลย 0.5
เราได้ละ 1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท
2 บาท 3 บาท 4 บาท 4 บาท 50
อันนี้ 2 อันรวมกันเป็น 50
Mommy, that's not. That's legal.
4 บาท 50 เป็น 5 บาท
5 บาท
5บาทเนี่ยก็ 250,000 แล้วเนี่ย
อันนี้ต้องลบ 250,000
เออ
อืม
อย่าอันเนี้ยเรามาชั่งน้ำหนัก
ช่างแล้ว เดี๋ยวเราจะชั่งกัน
ขอถุง เพราะว่าเราจะต้องเอาทั้งหมดเนี่ยใส่ถุงเล็กๆ เอาถุงเบาๆเลยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่า ไม่ใช่อยากได้ถุงแบบ
ถุงเบาๆแบบพลาสติกเหรอคะ
อย่างเงี้ย เอาถุงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็พอ
อันนี้เราเท่าไหร่5
โอ้ยหนัก
บาทแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
5 บาท
I'll put it
นี่ใส่ในนี้
ใส่ด้วยกันใส่ด้วยกัน
that. How about that?
อย่า
ถอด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 
เอามารวมเอามารวม
Why?
เดี๋ยวนี้ไม่อยากให้เด็กใส่
ทำไมอะ
อันตราย
อันตราย
อะไรอันตราย
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวให้พ่อลองจับให้ลูกจับแล้วลองดูว่ากี่บาท
ให้ถ่าย
กี่บาท ต้องใช้สมาธินะ จะมานั่งนับงี้เนี่ยดีต้องใช้พลังก่อน
จะเข้าเจ้าหรือเปล่าเนี่ยเข้าทรงหรือเปล่า
7 บาท
7 บาท
พี่คิดว่าน่าจะ10 บาท
10 บาทเหรออ่ะ
พี่คิดว่า10 ถึง 12ด้วย
เราคิดว่ากี่บาท
20
อ่ะให้20
20แทงสูงก่อนเลยกี่บาทครับ
เฮ้ย บวชมาแล้วตั้งใจนะ
Sorry, I think so.
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
เท่ากัน 7 7นะทรงนี้เขาก็คิด7เหมือนกัน
เท่ากัน อ่ะ
โอเค you ready?
Yes. Oh!
เฮ้ย
185 กรัมหาร 15.16 เท่ากับ 12 บาท ที่แม่บอกเป๊ะเลย 10 ถึง 12 บาท
อ่ะแป๊บนึง
No, you say มามีบอก10 บาท
มามิบอกให้ 10 ถึง 12 มามิพูดอย่างนี้
แป๊บนึง อันเนี้ย5บวก5ก่อนตึง17
17
17 how much
ขายนะ เอาราคาขายนะ
ขาย
Oh, Daddy, มันเป็นหนึ่ง bed.
51407 ทั้งหมดนะ ทั้งหมดนะ ที่เราได้มานะ 880,000 880,000 880,000 880,000 บาท
อันเนี้ย50,000 25,000 25,000 5,000 5,000 ก็เป็น 10,000 60,000แล้วก็มีนี้อีกบอกอีก 10,000 70,000เท่ากับเท่าไหร่
พัน 5,000 5,000 10,000 แล้วก็มีปีเสีย
เจียนี่
มีเสียไม่รู้เท่าไหร่แต่ตอนนี้เลยนะ 954,000 บาท
โอ้โห
เอาว่าเราว่านะถ้ารวมปีเสียรวมพระรวมอะไรแล้ว
ล้านหนึ่ง
1 ล้านบาท
โอ้โหคุณพวกคุณนี่ สุดยอด
โอ้
ต้องซ่อนอยู่เป็นล้านเลยเนี่ยเพิ่งรู้
Not these?
ขายไหมพ่อคิดว่าขายดีไหม
No.
ไม่หรอ
เขาซื้อตั้งแต่
19,000
นี่ที่เขาชอบทองเนี่ยเขารู้ไหมครับว่าทองทำมาจากอะไร
Rock?
ใช่ป่ะเป็นไปได้ป่ะใช่ไหมเหมือนคือหินที่มันอะไร
ใช่ มันคือใช่ แล้วใครบอกหนูว่ามันมาจากหิน
Kayla?
เพื่อนหนูเหรอ
Her dad is a builder and her dad found a gold inside a rock.
อ๋อ
อ๋อ
He's a builder.
แล้วพ่อเขาก็เจอทองอยู่ในหิน
โอ้
โอ้โห เฮลาโชคดีแล้วลูก
โห
อือหือ
บ้าไปแล้ว
แล้วนี่พี่สองคนจะทำยังไงกันต่อ
พี่จะเอาไปเข้าเซฟก่อน แล้ว ก็
Secret Door เหรอ
I know all of the secret door.
No you don't know เมีย
I know the secret door.
รู้ได้ไง
I know the secret door in your room because sometimes you open it and I saw it. I'm sneaky.
ตายละพี่ว่าจะเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราดูลาดราวกันก่อนไหม
ก็ได้นะ
แล้วค่อยเก็บไว้ให้ลูก
ขอเอาของที่เป็นผ้าออกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันขึ้นรา
งั้นเธออยู่ได้ยังไง
เพราะว่า
เพราะฉัน
ราศี
ปวดหัวกระหลัวจริงๆ
โอ้ my god อันนี้ใส่ไหนครับอันนี้ใส่ไหนตอนนี้ตาคุณน่ะนับทองกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมี deliver
เออเฮ้
นี่ special delivery
Special Delivery นะครับผม นี่ Shiny Grill
Shiny Grills
แพ็กเกจมาเขาให้
ป้าบ
ว้าว
นี่เห็นไหมเป็นรูปไฟด้วย
ไหนขอ close up ใส่ได้เลยไหมใส่ได้เลยไหมใส่โชว์เลยนะโอเค
Wow, that's crazy.
เป็นไงฮะ
นี
นี่โอ้โห
่
นี่คอเกตยังแพ้บอกเลย
บิดซ้ายบิดขวาบิดจนคอเอียงหมดแล้ว
มานี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเนี่ย
Huh? It don't look like real. Is it real? Silver?
No, white gold.
Wait, gold? It don't look like white.
เออ
With diamonds.
It don't look like gold. It's not gold, Daddy. It's silver.
ก็ลอง
Perfect. If you take out over the
Real.
ขอลองวางเฉยๆไม่ต้องใส่
เออ
แล้วก็เดี๋ยวไปต่อเลโก้ก่อน
ไฟมันเฟี้ยวเลยนะ
ใช่
So cool, the fire.
Yeah, man.
ใช่
I never saw before, like having so many diamond flames
Yeah.
on the grills. So cool.
พี่กี้ครับ ปิดเทปให้หน่อย
เขาไปแล้วเนี่ย
เหมาะเป็นกอลัมน์ไปเรียบร้อยนะมองอย่างนั้นละพี่ป๊อกปิดเทปให้หน่อยไปหาพี่กี้เลย
ใช่
<laughs> ใช่อย่างนั้นเลย
สรุปก็คือเรายังไม่ขายกะจะเก็บไว้ต่ออีกสักนิดนึงละกันทุกคนที่เขาให้มาเขาให้มาด้วยใจเราก็เลยแบบยังไม่อยากขายอยากจะเก็บไว้ให้เด็กๆโตขึ้นแล้วก็ได้ดูว่าแบบมีแบบเพื่อนๆที่รักๆพี่ป้าน้าอาที่รักๆให้เรามาตอนเด็กๆนะอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวค่อยให้เด็กๆตัดสินใจอีกทีหนึ่งตอนโตขึ้นละกันนะทุกคนแต่ว่าช็อกมากทองลูกรวมกันแล้วคือแบบล้านบาทอะนึกออกใช่ไหมมันเยอะมาก1 ล้านบาทงงเหมือนกันแต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนที่รักน้องๆรักเด็กๆเอ็นดูลูกหลานของเรานะจ๊ะขอบคุณมากแล้วเดี๋ยว EP หน้ามีอะไรที่อยากรู้สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้แล้วเดี๋ยวเราทำให้ทุกคนดูนะ EP นี้ไปละเด็กๆค่ะบ๊ายบายด้วยค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยโอ้ย